ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับสายกลางชาแนล สายทางแห่งธรรมะ ที่สอดแทรกหลักคำสอนทางพุทธศาสนา โดยวันนี้กระผมจะมาขอเล่าถึง เคล็ดลับศักดิ์สิทธิ์ เสริมสิริมงคลให้ตนเอง ด้วยการกล่าวสวดมนต์บูชาเทวดาประจำตัวเพียงประโยคเดียวสั้นๆ เชื่อกันว่าถ้ามันอุทิศบุญให้มากพอ มีหรือเทวดาจะไม่ช่วยให้สมหวัง เตรียมรับโชคก้อนโตกันให้ดี พระคาถาบทนี้ช่วยท่านได้ ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ การบูชาเทวดาก็เหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ ที่เราต้องทำการปฏิบัติบูชา ด้วยการสร้างคุณงามความดีให้มากๆ ภายหลังการทำบุญใดๆ แล้วก็ต้องทำการเชื่อมบุญไปให้ท่าน โดยเมื่อขณะที่กรวดน้ำให้ตั้งจิตอธิษฐาน อุทิศบุญไปให้ท่าน ด้วยประโยคอุทิศบุญที่ว่า อิทัง สัพพะเทวานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุข เมื่อทำการเชื่อมบุญให้เทวดาได้รับบุญนั้นไปแล้ว เทวดาก็จะมีความรู้จักกับผู้ที่ทำบุญอุทิศไปให้ เวลาที่เราเกิดเรื่องราวเดือดร้อน ในทางใดทางหนึ่งก็ตาม ท่านก็จะมาช่วยเราได้อย่างแน่นอน และถ้าอยากจะพิสูจน์ว่าจะพบกับประสบการณ์ของการอวยพรให้คุณของเทวดาเหล่านั้น เราต้องทำเหตุให้ถูกตรงกับผลด้วย ในที่นี้ก็หมายถึงการพัฒนาจิตให้มีคุณธรรม เช่นเดียวกันกับเทวดา อาทิเรายังต้องคงความมีศีลธรรม มีความประพฤติละอายชั่วกลัวบาป นั่นก็คือการมีหิริโอตตัปปะ มีกาย วาจา และใจ เป็นอุโบสถศีล อยู่เป็นปกติทุกขณะ มีสภาวะจิตที่ดี ใสสะอาด ผู้ที่ได้ประพฤติได้ถูกตรงตามนี้แล้ว การพบเห็นเทวดาประจำตัว หรือเทวดาที่อื่นๆใด ย่อมเกิดขึ้นได้ และท่านก็จะอำนวยพรให้ประสบความสุขความสำเร็จได้เช่นกันมันบูชาเทวดาประจำวันเกิด ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งท่านได้เมตตาบอกไว้ว่าในแต่ละคนจะมีเทวดาคอยคุ้มครองอยู่คือเทวดาเหล่านี้จะคอยช่วยปกป้องรักษาและดูแลดวงชะตาของเราให้อยู่อย่างเป็นปกติสุขโดยเทวดาประจำวันเกิดจะมีชื่อเรียกต่างกันตามวันของคนซึ่งก็ได้แก่ เทวดาประจำวันเกิดสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์มีนามว่าระวิเทพคือพระอาทิตย์ เทวดาประจำวันเกิดสำหรับคนเกิดวันจันทร์มีนามว่าจันทเทพคือพระจันทร์ เทวดาประจำวันเกิดสำหรับคนเกิดวันอังคารมีนามว่าภูมิเทพคือพระอังคาร เทวดาประจำวันเกิดสำหรับคนเกิดวันพุธกลางวันมีนามว่าวุธเทพคือพระพุธเทวดาประจำวันเกิดสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนมีนามว่า อสุรินทราหูเทพคือพระราหู เทวดาประจำวันเกิดสำหรับคนเกิดวันพฤหัสมีนามว่าคารุเทพคือพระพฤหัสเทวดาประจำวันเกิดสำหรับคนเกิดวันศุกร์มีนามว่าสุกเทพคือพระศุกร์ เทวดาประจำวันเกิดสำหรับคนเกิดวันเสาร์มีนามว่าสุรเทพคือพระเสาร์ หากใครไม่เคยกราบไหว้เทวดาประจำวันเกิดก็ขอให้น้อมจิตตั้งมั่นระลึกถึงพระคุณของเทวดาผู้เป็นผู้คุ้มครองชีวิตขอให้เชื่อในสิ่งที่ทำว่าเป็นการกระทำที่ดีแล้วเอาจิตใจที่เป็นกุศลบริสุทธิ์เป็นที่ตั้งและกล่าวสวดมนต์บูชาเทวดาว่า โยสัพพะพะยันตรายา มังอนุรักขันตุตังคุณะวันตังชะตาเทวังอาทะเรนะวันทามิแล้วจึงก้มลงกราบครั้งที่8ภายในใจตั้งจิตมั่นอธิษฐานเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลแก่ตัวของเราเองว่าด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาในวันนี้ข้าพเจ้าขออุทิศบุญนี้แด่เทวดาประจำวันเกิดของข้าพเจ้าพร้อมเอ่ยชื่อเทวดาประจำวันเกิดของเราขอให้องค์เทวดาจงมีความสุขอยู่ในวิมานของท่านตามแต่บุญญาธิการของท่านขอให้เทวดาช่วยปกปักรักษาดลบันดาลให้โชคชะตาของข้าพเจ้า มีความเจริญรุ่งเรืองในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อด้วยเถิด ด้วยเทวดานั้นมีร่างกายเป็นทิพย์ท่านจึงไม่อาจทำบุญทำกุศลได้เพราะท่านไม่มีกายเนื้อ การที่ท่านมีกายทิพย์และมีสุขอยู่ในเทวโลกเพราะเมื่อครั้นเป็นมนุษย์ได้บำเพ็ญคุณงามความดีมามากพอจึงได้ไปเกิดเป็นเทวดาในทางกลับกันเทวดานั้นถือว่ามนุษย์มีสถานะที่สูงกว่าเทวดาตรงที่มนุษย์สามารถทำคุณงามความดีและทำบุญเพิ่มได้ ขณะที่เทวดานั้นไม่สามารถทำบุญเพิ่มได้การที่เราสวดมนต์ระลึกถึงบุญคุณของเทวดาและอุทิศบุญไปให้ท่านจึงถือได้ว่าเป็นการช่วยเหลือเทวดาอย่างสูงเมื่อเราอุทิศบุญให้ท่านดำรงตนอยู่ในศีลธรรมเหล่าเทวดาก็จะมาคอยช่วยเหลือสนับสนุนค้ำจุนให้ชีวิตเจริญก้าวหน้าพบกับความเป็นสิริมงคลอื่นๆอีกมากมาย และสำหรับชื่อของเทวดาประจำวันเกิดทางเราจะพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับท่านสามารถเข้าไปดูได้ในคอมเมนต์เพื่อจะท่องจำหรือจะจดไว้ก็ดีนะครับ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าของเรื่องที่ได้นำเรื่องราวนี้มาเผยแพร่เป็นธรรมทานให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะครับ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับสาธุ